Hello everyone, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ใน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ กลับมาพบกันเช่นเดิมค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เราก็ยังมาพบกันในหัวข้อเดิม ก็คือ Alphabet in English Alphabet in English นักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ยว่า alphabet alphabet คืออะไร alphabet ใครจำได้ช่วยกันตอบเลยนะคะว่า alphabet คืออะไร ช่วยกันตอบเลยนะคะ alphabet คืออะไรนะคะ Alphabet คืออะไรเอ่ย ใครตอบแล้วคะ Alphabet คืออะไร Alphabet ก็คือตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ แล้วตัวอักษร A ถึง Z เนี่ย ก็ยังเป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษ ถ้าตัวอักษรในภาษา ขอโทษค่ะ ถ้าตัวอักษรในภาษาไทย ก็คือ อะไรคะ ถ้าตัวอักษรในภาษาไทยก็จะคือตัวอักษร กอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ แล้วตัวอักษรในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ยังมีทั้งหมด 26 ตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ตัวอักษรในภาษาอังกฤษก็ยังแบ่งออกเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่และก็ตัวเขียนอีกด้วยนะคะ นักเรียนคิดว่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษ ลำดับที่ 5 ตัวอักษรที่อยู่ตัวที่ 5 นะคะ ท่องไปนะ A B C อะไรพวกเนี้ย ตัวที่ 5 คือตัวอะไร นักเรียนคิดว่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษที่อยู่ลำดับที่ 5 คือตัวที่ 5 เนี่ย เรียงจาก A B C ไปเนี่ย ตัวที่ 5 คือตัวอะไร ช่วยกันคิด ช่วยกันตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ค่ะว่าตัวที่ 5 นี่คือตัวอะไร ตอบกันหรือยังเอ่ย ช่วยกันตอบนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะ ตอบกันหรือยังคะ ช่วยกันตอบด้วยนะ เดี๋ยวครูจะรอเฉลยนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนช่วยกันตอบก่อนนะ เฉลยแล้วนะคะ ตัวอักษรลำดับที่ 5 ก็คือตัว E นั่นเองและตัว E เนี่ยก็ยังเป็นเสียงสระอีกด้วย ถูกต้องไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ตัวอักษรที่เป็นเสียงสระมีทั้งหมด 5 ตัว คือตัว A E I O U ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย แต่ตัว U เนี่ยมีความแตกต่างไปนิดนึง คือตัว U เป็นได้ทั้งเสียงพยัญชนะและสระนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะตัวอักษรลำดับที่ 5 ก็คือตัว E นั่นเอง ซึ่งเป็นเสียงสระอีกด้วย เดี๋ยวเรามาท่อง A ถึง Z กันก่อนนะคะ นักเรียนดูตัวอักษรตามไปด้วย และออกเสียงตามครูไปด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เตรียมพร้อมนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว one two three เริ่มเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเอง อีกสักรอบนะคะ ดูตัวอักษรแล้วออกเสียงตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะดูที่ตัวอักษรตัวแรกค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ one two three A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ เรามาดูต่อเลยนะคะ ตัวอักษร A ถึง Z ก็คืออะไรคะ ตัวอักษร A ถึง Z ก็คือ Alphabet in English นั่นเอง ก็คือตัวอักษรในภาษาอังกฤษนั่นเอง ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ ก็คือตัวอักษร A ถึง Z คือ alphabet นั่นเองค่ะ ตัวอักษร A ถึง Z เนี่ยเป็นเครื่องมือ ถือเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่ใช้สำหรับสื่อสารของผู้คนนะคะ ผู้คนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวอักษรในการสื่อสาร เพราะในชีวิตประจำวัน ก็จะต้อง สื่อสารกันด้วยการฟังพูดอ่านเขียนทั้ง 4 ทักษะนี้นะคะ และตัวหนังสือเนี่ย หรือตัวอักษร ซึ่งเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ทุกคนจะสื่อสารด้วยตัวหนังสือหรือตัวอักษรก็จำเป็นต้องใช้ทักษะการอ่านและการเขียนในการสื่อสารสำหรับการสื่อสารทางด้านตัวอักษรนั่นเองนะคะ นักเรียน เรามาดูกันค่ะว่าตัวอักษรใดบ้างที่หายไป เราจะมาเติมตัวอักษรที่หายไปนะคะ ดูที่แถวแรกค่ะ มีตัว A ให้แล้วมาตัว C เลย ตัวตรงกลางคือตัวตรงกลางคือตัวอะไรคะที่หายไป ถ้าใครตอบได้ช่วยกันตอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ทีหลังค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าคือตัวอะไร ให้ท่อง A ถึง Z แล้วตอบค่ะ ตอบกันหรือยังคะ ครูจะเฉลยแล้วนะ ดูที่แถวแรกนะคะ มีตัว A แล้วตัว C แล้วตัวตรงกลางคือตัวอะไรที่หายไปคะ ตอบกันหรือยังคะ ครูจะเฉลยแล้วนะ เฉลยแล้วนะคะ ตัว B นั่นเองที่หายไป A B C ต่อไปมีตัว F ขอโทษค่ะ ต่อไปมีตัว E และตัว F ให้นะคะ ยังอยู่ที่แถวแรกอยู่นะ มีตัว E และตัว F ให้ ตัวแรก ตัวข้างหน้าตัว E เนี่ย ตัวอะไรคะที่หายไป ช่วยกันตอบเลยนะคะ ตัวอะไรเอ่ยที่หายไป แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ค่ะ ตอนนี้ให้ช่วยกันตอบก่อนนะคะ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรที่หายไปคะ ตอบกันหรือยังคะ ตอบกันหรือยังเอ่ย ครูจะเฉลยให้แล้วนะคะ ช่วยกันตอบนะคะ ตอบกันทุกคนหรือยังเอ่ย เดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือตัว D นั่นเอง D E F นะคะ แถวที่2ค่ะมีตัว G H แล้วตัวอะไรหายไปคะ มีตัว G H ให้แล้วตัวอะไรหายไป ตัวข้างหลังตัว H คือตัวอะไรคะ มีตัว G H แล้วตัวอะไรหายไปเอ่ย ตอบกันหรือยังคะ ครูจะเฉลยแล้วนะ นั่นก็คือตัว I นั่นเอง ตัว I ที่หายไปนะคะ I ยังอยู่แถวเดิมอยู่นะคะ อันนี้ มีตัว J K L เรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะแถวที่3มีตัว M N ให้ M แล้วก็ N ตัวอะไรหายไปเอ่ย ช่วยกันตอบด้วยนะคะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย จะเฉลยแล้วนะ ช่วยกันตอบนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะที่หายไป ตัวอะไรเอ่ย ตัว O นั่นเอง M N O ต่อไปค่ะดูตัว P Q P Q แล้วตัวข้างหลังตัว Q หายไป P Q แล้วตัวอะไรคะที่หายไป ตัวอะไรเอ่ย ตอบกันหรือยังคะ ครูเฉลยแล้วนะ ตัว R นั่นเอง P Q R นะคะ แถวที่4ค่ะ แถวที่4มีตัว S ตรงกลางหายไปแล้วมีตัว U ให้ ฉะนั้นหลังตัว S คือตัวอะไรคะ ตอบกันหรือยังเอ่ย เฉลยแล้วนะ เฉลยแล้วนะคะ ตัว T นั่นเองที่หายไป S T U ต่อไปค่ะ V แล้วตัวอะไรหายไป มีตัว X เลย หลังตัว V คือตัวอะไรคะ ตอบกันหรือยังเอ่ย V W X นะคะ แถวสุดท้ายค่ะ มีตัว Y ตัว Y แล้วสุดท้ายคือตัวอะไรเอ่ย เฉลยแล้วนะ ตัว Y แล้วก็ตัว อะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย เฉลยแล้วนะ ตัว Y แล้วก็ตัว Z หรือ Z นั่นเองค่ะ มีให้เราเติมค่ะ ยกตัวอย่างมาตัวอักษรมาให้มี A B แล้วต่อจากตัว B คือตัวอะไรคะที่หายไป ช่วยกันตอบเลยค่ะ ตัวอะไรเอ่ย เฉลยแล้วนะคะ ตัว C นั่นเอง A B C ตัว C หายไปนะคะ ต่อไปค่ะ มีตัว F แล้วก็ตัว H ซึ่งตรงกลางหายไป ตัวที่หายไปคือตัวอะไรเอ่ย ช่วยกันตอบเลยนะคะ ใครทราบแล้วช่วยกันตอบเลยนะ ตัวที่หายไปคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย คือตัว G นั่นเอง F G H ต่อไปค่ะ มีตัว O มาให้แล้วหายไป2ตัวเลยอ่ะ ตัวอะไรคะที่ต่อจากตัว O ตัวอะไรหายไปคะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัว O แล้วต่อจากตัว O คือตัวอะไรคะ ตัว P นั่นเอง O P แล้วต่อจากตัว P ล่ะคะ เป็นตัวอะไรเอ่ย ช่วยกันตอบเลยนะคะ ตอบกันหรือยังเอ่ย ครูจะเฉลยแล้วนะ ต่อจากตัว P คือตัวอะไรคะ Q นั่นเอง ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ O P Q นะคะ เรามาท่อง A ถึง Z กันอีกสักครั้งค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ นักเรียนทุกคนดูตัวอักษรตามไปด้วยและออกเสียงตามไปด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ 1 2 3 A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z อีกสักครั้งค่ะนักเรียน พร้อมนะคะ 1 2 3 เริ่มค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อย่างตั้งใจ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องกล่าวคำว่า thank you very much. See you again later.